สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong ขอต้อนรับเข้าสู่ Loy Academy ช่องที่มีแต่สาระความรู้ ไม่ลีลาไม่เยินเยอะ และจากข้อมูลล่าสุดพบว่าผู้ที่ติดตามช่องนี้ล้วนแล้วแต่มีคุณภาพระดับสูง จนมีบริษัทหลายบริษัทขอเข้ามาสปอนเซอร์ เพราะรู้ว่าคนที่ชมช่องนี้มีคุณภาพมีการศึกษา มีกำลังซื้อ และอยู่ในวัยทำงานเยอะมาก และผมต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าช่องนี้ไม่รับสปอนเซอร์ แต่เหตุที่มีโฆษณานั้น เพราะว่าถ้าไม่ปล่อยให้มีโฆษณา YouTube ก็จะไม่มีรายได้ ในเมื่อเขาไม่มีรายได้ เขาก็จะไม่ส่งเสริมคลิปที่ไม่มีโฆษณา นอกจากนี้กลุ่มคนที่ชมนั้นไม่ได้ฝักใฝ่การเมืองแบบสุดขั้ว เป็นกลุ่มที่มีเหตุผล พร้อมที่จะรับฟังเหตุผลของอีกฝ่ายหนึ่งเสมอ และช่องนี้เป็นช่องที่มีนักการเมืองทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลชมเยอะมาก คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมออกมาสนับสนุนหมอชนะก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี สบคเขาก็ฟังจากผมไป วันนี้จะมาพูดถึงแบบประเมินอาการโควิดด้วยตัวเอง ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ามันไม่มีแบบประเมินที่มาตรฐาน มันมีแต่อาการแล้วก็จากสถิติ ทีนี้ผมจะต้องทำสถิติเหล่านั้นเนี่ยให้อยู่ในแบบที่ง่ายต่อคนที่จะประเมิน ก็เลยต้องสร้างโมเดลทางคณิตศาสตร์แบบง่ายๆ ให้สอดคล้องกับสถิติที่พบผู้ที่มีอาการจากการติดเชื้อโควิด สิ่งที่ทำให้คนไทยประสาทรับประทานวิตกกังวลจนไม่เป็นอันจะกินในขณะนี้ก็คือ หลายคนมีอาการคล้ายๆโควิด แต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นหรือเปล่า ผมก็เลยต้องทำเครื่องมือง่ายๆ ด้วยความรู้ทางสถิติ และข้อมูลอาการของโควิดมาตรฐาน เพื่อให้ใช้ในการประเมินด้วยตัวเองได้ บางครั้งเนี่ยคุณมีอาการนิดหน่อยแต่คุณวิตกมากเกินไป มันอาจจะไม่ใช่โควิดก็ได้ ถูกไหมครับ แล้วก็ทางราชการก็ไม่ได้ทำไอ้แบบประเมินแบบนี้มาให้เรา ผมก็เลยทำออกมาแล้วกันนะด้วยความรู้ที่มีด้วยข้อมูลที่หาได้ง่ายในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้ มีการปรับคะแนนได้ในอนาคต ถ้าเกิดเราเข้าใจโรคโควิดมากกว่านี้ เข้าใจอาการมันมากกว่านี้ และต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ใช่ว่าทุกคนติดเชื้อโควิดแล้วจะมีอาการนะครับ มีแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นที่มีอาการ และอาการที่ว่านี้เราจะมาประเมินกันว่ามันเป็นอาการของโควิด หรืออาการของไข้หวัดใหญ่ หรือโรคไข้หวัดอื่นที่มีลักษณะคล้ายๆกัน และต้องเรียนว่าขนาดคุณหมอในโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็อยากได้แบบประเมินลักษณะอย่างนี้เหมือนกัน สิ่งที่ผมทำนั้นมันเป็นการประเมินเชิงสถิติ แต่ถ้าจะให้รู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนคุณจะต้องไปเทส เขาต้องล้วงจมูกหรือล้วงปากคุณ เพื่อให้รู้แน่ชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นเชื้อโควิดหรือเปล่า ผมทำแบบประเมินเป็น สาม แบบ ซึ่งคุณกดได้จากคอมเมนต์หรือว่ากดได้จาก description ของวิดีโอคลิปนี้นะครับ ไม่ต้องพิมพ์ตามบนจอนะครับ มันเสียเวลา แบบแรกนั้นคุณดาวน์โหลดไฟล์ PDF แล้วก็ปริ้นลงกระดาษ ก็คือแบบชาวบ้านเลยนะ คุณหมออาจจะดาวน์โหลดไฟล์นี้ แล้วก็พิมพ์ลงกระดาษแล้วก็แจกชาวบ้านได้ แบบที่สอง ประเมินผ่าน Google Sheet ไอ้แบบเนี้ยผมจะต้องเตือนก่อนว่าให้ make a copy ก็คือคุณจะต้องทำ copy เป็นของตัวเอง มิฉะนั้นแล้วคุณจะไปแก้ในสิ่งที่ผมเขียนเอาไว้บนเซิร์ฟเวอร์ ถ้าร้อยคนไปใช้งานพร้อมกัน คำตอบมันก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มั่วกันไปหมด อย่าลืมว่ากด make a copy และแบบที่สาม ก็คือดาวน์โหลดไฟล์ Excel ตามลิงก์ที่ผมให้ไว้ ดาวน์โหลดลงเครื่องไปเลย คุณอาจจะใช้มือถือก็ได้นะ มือถือก็มีมีแอป Excel ที่ดาวน์โหลดได้ฟรี หรือแบบที่เป็น Google Sheet คุณก็ดาวน์โหลดลงเครื่องได้เช่นกัน คนที่ใช้โทรศัพท์รับชมในขณะนี้อาจจะต้องขยายจอซะหน่อย มิฉะนั้นแล้วคุณอาจจะไม่เห็นรายละเอียด แบบแรกก็คือเป็นแบบที่ว่าพิมพ์ลงกระดาษ ผมก็ list ตั้งแต่อาการที่พบบ่อยที่สุดก็คือมีไข้ มีไข้ก็หมายความว่าตัวร้อนเนี่ย อุณหภูมิ สามสิบแปด องศาขึ้นไป อันที่สอง ไอแห้ง ไอแห้งก็คือไม่มีเสมหะ อันที่สาม อ่อนล้าไม่มีแรง ไม่ได้กลิ่นอาหาร ปวดหัว ปวดเมื่อยตามเนื้อตัว เจ็บคอ ท้องเสียตาแดง มีผื่น หรือสีเล็บเปลี่ยน แต่ละอาการก็มีคะแนนให้ ถ้าคุณมีอาการก็ให้คะแนนในอาการนั้นเต็ม แต่ถ้าไม่มีอาการนั้นก็ให้ศูนย์ แล้วก็ถ้าไม่แน่ใจคุณก็ให้ครึ่งหนึ่ง แต่ผมอยากจะบอกว่าควรจะพยายามทำให้แน่ใจว่ามีอาการหรือไม่มีอาการ มันจะได้วิเคราะห์ได้ถูกต้อง ส่วนอาการที่ว่ารุนแรงก็คืออาเจียนแล้วก็หอบเนี่ย คุณจะต้องมีอาการพื้นฐานหรืออาการทั่วไปก่อน ก่อนที่จะมาให้คะแนนตรงนี้ ถ้าคุณไม่มีอาการพื้นฐานเลย แล้วก็บอกว่าอาเจียน ไอ้อย่างเงี้ยคะแนนอาเจียนมันจะได้ศูนย์นะ คุณจะต้องมีอาการไข้หรือว่ามีอาการไอแบบแห้ง หรือมีอาการใดอาการหนึ่งที่อยู่ข้างบนอย่างน้อยหนึ่งอาการ จึงจะมาให้คะแนนอาการที่รุนแรงได้ ก็แบ่งออกเป็นสี่กลุ่ม ก็คือสีเขียว สีเหลือง สีส้ม และสีแดง การใช้งานที่ดีที่สุดก็คือคุณใช้ Google Sheet หรือ Excel นะครับ แล้วก็ผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่าใช้งานมันง่ายมาก เช่น มีไข้ตัวร้อนหรือเปล่านะคุณก็ตอบว่ามีหรือไม่มี ใช่ไหมครับ ใช่หรือไม่ใช่อ่าหรือไม่แน่ใจ แต่ว่าคำว่าไม่แน่ใจเนี่ยผมไม่อยากให้ตอบ ผมอยากให้คุณใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดเลยว่าอุณหภูมิในปากของคุณนั้นมัน สามสิบแปด องศาขึ้นไปหรือเปล่านะถ้าใช่ก็ตอบใช่ มันก็ใส่คะแนนให้ว่าเป็น เก้า คะแนนละ ต่อไปมีอาการไอแห้งไหม ไอแบบไม่มีเสมหะนะถ้าใช่ก็ตอบไปนะตอนนี้มันเริ่มเหลืองแล้วนะครับ อ่อนล้าไม่มีแรง ซึ่งเป็นอาการหนึ่งที่พบมากในโควิด อาจจะไม่แน่ใจหรือไม่ได้กลิ่นอาหาร ถ้าคุณไม่ได้กลิ่นอาหาร คุณก็ตอบว่าใช่นะมันก็ให้คะแนน ถ้าตอบไปสี่ข้อแบบนี้เนี่ย คุณกลายเป็นตัวส้มแล้ว โอกาสที่คุณติดโควิดอ่ะมัน สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ คุณควรจะเตือนคนที่อยู่รอบตัวได้แล้วว่าอย่าเข้ามาใกล้ ต้องกักตัวเอง แล้วก็ save ตัวเองไปตรวจหาเชื้อโดยด่วน สิ่งที่สำคัญก็คือคุณต้องบอกเจ้าหน้าที่ว่าคุณมีอาการอะไร ก็คือคุณลอกตามนี้ไปเลยนะว่าฉันมีไข้อุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วก็ไอแห้งด้วย แล้วก็ไม่ได้กลิ่นอาหารด้วย อาการที่ผมให้ไว้เนี่ยเรียกว่ามันเป็น signature หรือลายเซ็นของโควิด ส่วนมากแล้วคนที่ติดโควิดแล้วมีอาการเนี่ยมันมักจะมีอาการหลายๆอย่างในนี้ แต่ไม่จำเป็นจะต้องมีทุกอย่าง สมมุติว่าคุณมีอาการเจ็บคอนะแล้วก็ท้องเสียด้วย เห็นไหมครับ คุณไม่จำเป็นจะต้องมีอาการทุกอย่าง มันก็ให้คุณตัวแดงแล้ว ก็คือค่อนข้างมั่นใจเลยแหละ ว่าคุณติดเชื้อแน่ คือถ้าพนันก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณติดเชื้อ ไม่ใช่ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ธรรมดา คุณติดเชื้อโควิดค่อนข้างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตาม ไอ้แบบประเมินเนี่ยมันไม่ได้เป็นทางการ คุณใช้เป็นไกด์ไลน์เชิงสถิติ และขอย้ำว่าอาการรุนแรงเนี่ยไม่ว่าอาเจียนหรือหอบก็ดี หอบเนี่ยถือว่าเป็นอาการที่รุนแรงมากของโควิด ถ้าคุณมีอาการอาเจียน ผมลองเปลี่ยนนี้เป็นใช่ คุณเห็นไหมครับ คะแนนเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปเลย แล้วโอกาสมันสูงมาก และถ้าเกิดคุณหอบด้วย เรียกว่ามันมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าคุณเนี่ยติดโควิดแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ทางด้านขวาก็มีคำแนะนำเบื้องต้นก่อนที่จะไปพบแพทย์ เช่นคุณเป็นไข้ คุณก็ดื่มน้ำเยอะๆนะ เริ่มจากลองกินพาราเซตามอลก่อน แต่ว่าปริมาณที่กิน ระยะเวลาที่กินคุณควรปรึกษาเภสัชกร หรืออย่างน้อยที่สุดนะ ถ้าคุณไม่ได้ปรึกษาเภสัชเนี่ย คุณควรอ่านฉลากยาซะก่อน และพบว่าถ้าเกิดพารามันเอาไม่อยู่เนี่ย สามารถอัปเกรดเป็นไอโบโปรเฟนได้ แสดงว่ามันอาจจะมีการอักเสบนะ และพารามันไม่ได้ช่วยเรื่องการอักเสบ แต่ไอโบโปรเฟนช่วยในการอักเสบ ในระยะแรกเขาเข้าใจว่าไอโบโปรเฟนนั้นมันไปลดภูมิคุ้มกัน แต่หลังจากที่ศึกษามาเยอะแล้วนักวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ก็พบว่ามันไม่จริง สมมติฐานที่ออกมาจากฝรั่งเศสนั้นที่บอกว่าไอโบโปรเฟนจะไปลดภูมิคุ้มกันนั้นเขาพบว่ามันไม่จริง แต่เขายังแนะนำและยืนยันว่าแนะนำให้เริ่มจากพาราเซตามอลก่อน ส่วนอาการอื่นๆนั้นก็รักษาตามอาการ เช่นไอแห้งคุณก็จิบน้ำอุ่น ยาแก้ไอ และที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องหยุดกินน้ำเย็น ถ้าอ่อนล้าคุณก็นอนเยอะๆ ไอ้นอนเยอะๆเนี่ยมันเป็นผลดีต่อร่างกายมากเลย สำหรับคนที่ป่วย ไม่ต้องไปออกกำลังกายนะครับ นอนเยอะๆ รวมถึงอาการปวดหัว ปวดเมื่อยตามเนื้อตัวนะ ก็เริ่มจากพาราก่อนเช่นกัน อาการเจ็บคอที่ผมชอบมากก็คือ สูตรน้ำอุ่นร้อนเนี่ยผสมน้ำผึ้งผสมมะนาวใส่เกลือนิดหน่อย ผมชอบเน้นมะนาวเยอะๆ ถ้าท้องเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือดื่มน้ำเยอะๆ เพราะว่าร่างกายจะสูญเสียน้ำเยอะนะ แล้วก็อาจจะผสมไอ้เกลือแร่ โอ อาร์ เอส ก็ได้ หลายคนที่ติดโควิดในต่างประเทศ เขาก็ไม่ไปหาหมอ ถ้าเกิดอาการเขาไม่รุนแรง เพราะฉะนั้นไอ้การประเมินเนี้ยมันช่วยให้คุณรู้ว่าโอกาสที่คุณจะติดโควิดเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหน อย่างไรก็ตามมันก็ต้องกลับไปสู่ความจริงที่ว่าคุณอาจจะติดโควิดก็ได้ โดยที่ไม่แสดงอาการ เพราะฉะนั้นไอ้การระมัดระวังไม่ให้คนอื่นติดก็ยังต้องทำต่อไป เอาละครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ subscribe ก็กดปุ่ม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน ผมมีคลิปออกมาไม่เยอะ ไม่บ่อย มันไม่ได้แจ้งเตือนคุณทุกวัน สัปดาห์หนึ่งอาจจะออกมาครั้งหรือสองครั้งเท่านั้นเอง ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ